สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยพาโชคนะครับ นะวันนี้ก็ ทีมช่างนะครับก็ นะครับได้ลงงานลงมือ นะครับ ทำโอ้โห นี่นะครับ วันนี้ฝนก็โปรยๆด้วย นะครับ นะวันนี้ก็ฝนโปรยๆ ลงมานะ เพราะว่าวันนี้ก็จะทำงานในด้านของการ รื้อหลังคาแล้วก็ใส่แป นะครับรื้อหลังคาเอาซีไลน์ออกนะครับเอาซีไลน์ออกแล้วก็ใส่แปเหล็ก2x1นะครับหลังคา นะครับแล้วก็ใส่ ปั้นลมนะครับใส่ปั้นลมด้านข้าง แล้วก็ด้านหน้านะครับแล้วก็ใส่ครอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเมทัลชีทจะมาช่วงบ่ายในวันนี้ นะครับ นะ เดี๋ยวถามช่างเทิดหน่อยนะเดี๋ยวเรามาถามช่างเทิด นะครับนะขอถามอะไรหน่อย เวลาช่างเทิดทำงานเนี่ยแล้วผมบิ้วผ่านคลิป นะครับโดยผ่านคลิปบิ้วในงานทำงานต่างๆของช่างเทิดผมถามว่าช่างเทิดรำคาญไหมครับ
ผมก็ถ้าคุยกันสนุกก็ไม่รำคาญนะครับ คุยกันสนุก
นี่นะครับ ก็ได้ยินจากช่างเทิดนะครับก็คือการที่ผมบิ้วเนี่ยหรือผมพูดคุยรายละเอียดกับช่างเนี่ยนะครับก็เป็นการพูดคุยแบบสนุกสนุกนะครับในการทำงานหรือการบิ้วหน้างานส่วนหนึ่งที่เรารู้มานะครับแล้วช่างเขาก็มีข้อมูลหรือมีประสบการณ์ในการทำงานอยู่แล้วนะครับ มีประสบการณ์มีการทำงานมีอะไรและสิ่งที่เราพูดหรือสิ่งที่เราบิ้วหน้างานเนี่ยเรารู้นะครับไม่ใช่ว่าเราไม่รู้นะ แล้วสิ่งที่เราพูดอันไหนที่เราไม่รู้เราก็ถามข้อมูลจากช่างนะครับเราก็จะได้ความรู้ความเพิ่มเติมอะไรในหลายๆอย่าง นะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่ทำแค่ ในจุดนี้มาก่อนเขาทำงานใหญ่กว่านี้ด้วยนะครับของบ้านอินแปลงนี้แหละนะ เขามีงานบ้านทำบ้านระดับราคาหลักล้านเขาก็ทำมาแล้วนะครับ นะจนเราได้เห็นรายละเอียดที่เขาทำเราไปหาข้อมูลหาอะไร จนเขาบอกว่าโอ๊ยไอผมก็ถามว่าตัวนี้ใครทำบ้านหลังนี้เขาบอกว่าโอ้ช่างเทิดทำนี่เราก็ได้ข้อมูลแล้วแล้วเราก็เห็นผลงานที่เขาทำนะครับนะแล้วเราก็ไปเดินดูสิ่งที่เขาทำโอ้มันโอเคมันเป๊ะไงนะครับทีนี้ พอผมมาปุ๊บถ้าเราถ่ายทำคลิปเราถ่ายทำคลิปโดยที่เราไม่พูดไม่อธิบายรายละเอียดให้ FC ฟังเนี่ยจะให้มองแต่ภาพแล้วก็ใส่ซาวเพลงมันก็ไม่ได้อรรถรสใช่ไหมครับบางคนเขาก็ไม่ได้รู้ข้อมูล นะครับ นี่นะครับก็ได้พูดคุยกับช่างเทิดนะครับ การที่ผมได้พูดคุยหรือบิ้วหน้างานเนี่ยหนึ่งข้อมูลที่เราได้มานะครับสอง ตั้งแต่ช่างเทิดมาทำงานที่สวนมนชัยที่ทุกคนเห็นเลยเนี่ยนะครับไม่ว่าการขึ้นลงขึ้นเหล็กขึ้นถักอะไรเนี่ยหรือทุกจุดที่อยู่ทำในจุดนี้นะครับ ผมได้ประสบการณ์ได้ข้อมูลจากทีมงานช่างเทิดเนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะช่างเทิดเนี่ยถ้าตีไงแกไม่ใช่แค่ช่างนะเปรียบเสมือนครูที่ให้ความรู้กับผมอีกเยอะ ที่ให้ความรู้ที่ให้ข้อมูลต่างๆ นานาถือว่าเยอะมาก นะ เมื่อเรามีข้อมูลเรามีอะไรเนี่ยเราก็เอามาพูดคุยกับ FC เอามาพูดคุยกับ FC มาบิวหรือเอามาอธิบายให้ FC ฟัง ใช่ไหมครับนะก็เอามาพูดเอามาคุยกับ FC เวลาเราอธิบายปุ๊บมันไม่ถูกปุ๊บช่างเทิดเขาก็แนะนำว่าต้องแบบนี้แบบนี้นะเราก็ได้ข้อมูลมาแล้วใช่ไหมครับนะ ก็อย่างที่ FC เห็นนี่แหละนะครับ เราจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับ แต่การที่ผมบิ้วเนี่ยนะครับเพราะอยากให้ FC ได้รู้ว่า การทำงานเนี่ยนะครับ มันจะต้อง อะไรยังไงนะครับ นะเราไม่ใช่เพิ่งจะมาทำงานก่อสร้าง นะครับ เราไม่ใช่เพิ่งจะมาทำงานก่อสร้างแค่จุดจุดหนึ่ง แต่เรามีประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นงานปูนงานเหล็กเนี่ยเรามีประสบการณ์ตั้งแต่เราอยู่ระยองแล้วนะครับ ตั้งแต่เราอยู่ระยองนะครับ จนได้ประสบการณ์ตรงนั้นนะมาเป็นครูได้หลายปีแล้วนะครับ นี่เพราะว่าเรายอมรับในรายละเอียดเรามายอมรับในประสบการณ์ต่างๆนะครับ เราก็ทำงานประสบการณ์หลายที่เราก็ได้ครูได้อาจารย์ได้หลายที่นะครับ เราก็นำข้อมูลตรงนั้นนะแล้วก็เอามาอธิบายนะครับ รวมถึง มีวิศวกรนะครับมีวิศวกรมืออาชีพนะครับ ที่ท่านเป็น FC อยู่ นะมีวิศวกรที่ท่านเป็น FC ท่านก็แนะนำมาเหมือนกัน ท่านก็แนะนำเราว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้นะ รวมถึง FC ที่เขาเป็นช่างก็มีเขาก็แนะนำมาว่าแอดชัยต้องทำแบบนี้นะ บ้านพี่ล้อมต้องทำแบบนี้นะ ทีนี้เมื่อเราพูดคุยกับ FC พูดคุยกับทีมวิศวกรแล้วนะครับ ทีนี้แต่ FC ไม่ได้คุยกับเราไม่ได้อยู่ในขณะที่เราคุยกับทางวิศวกรหรือ FC ผู้ที่เขาเป็นช่าง เราไม่รู้ปุ๊บเมื่อเรารู้เราก็มาอธิบายให้ FC ได้ฟัง มาอธิบายมาพูดรายละเอียดในคลิปให้ FC ได้ฟังว่า ต้องทำแบบนี้แบบนี้นะ ข้อมูลที่เราได้มาคือได้มาจากหนึ่งนะครับ ช่างเทิดผู้เป็นงานที่เขามีประสบการณ์สอง วิศวกรมืออาชีพนะวิศวกรท่านหนึ่งเลยนะครับ ที่ท่านเป็น FC อยู่ อันที่แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือ FC ที่เขาทำงานช่างนะครับ นะ FC ที่เขาทำงานช่างนี่ก็เหมือนกับช่างเทิดเลยนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็ยังทำรับเหมาเป็นบ้านเป็นล้านๆเลยนะเขายังเหมาอยู่นะครับยังเป็นผู้รับเหมาอยู่เขายังบอกว่าโอ้ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ผมมาทำให้เลยเขาบอกอย่างนี้นะครับถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับหรือไม่ ติดงานอะไรเลยเนี่ยพี่เขาจะมาทำให้เลยเขาว่าอย่างนี้นะครับแต่ช่วงนี้เขาทำงานแบบเป็นพวกเป็นบ้านหรือเป็นตึกเป็นอาคารเนี่ย นะครับ 7-8 งานอยู่นะครับ 3-4 ปีต่อเนื่องกันยังไม่หยุดนะครับ เนี่ยครับเขาก็เลยให้ข้อมูลมาเอชัยต้องบ้านหลังนี้ต้องทำแบบนี้แบบนี้นะเมื่อเราได้ข้อมูลเราก็มาพูดในคลิปให้ FC ได้ฟังว่ามันต้อง ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับแล้ว FC ที่ท่านเป็นช่างเลยเนี่ยนะครับหรือทางวิศวกรที่เขามีประสบการณ์เรียนจบงานช่างโดยตรงเนี่ยเขาก็ไม่ประสงค์ที่จะออกนาม นะครับเขาไม่ประสงค์ที่จะออกนามแต่แนะนำได้ไหมแนะนำได้และสิ่งที่เขาแนะนำมาการันตีสิ่งที่วิศวกรหรือ FC แนะนำมา FC เห็นโครงสร้างทุกจุดบนสวนมนชัยไหมครับ นะ สิ่งที่เขาแนะนำผมมากับ ช่างเทิดทำงานอยู่ในจุดนี้เกือบทั้งหมดเลยนะ FC เห็นผลงานต่างๆนานาของช่างเทิดทำเนี่ย FC คิดว่าถ้าผมได้ข้อมูลจากวิศวกรกับ FC ที่เขาเป็นช่างกับช่างเทิดถ้าผมได้ข้อมูลมาปุ๊บช่างเทิด ทำแล้วมันไม่ตรงกับที่เขาพูดผมก็ต้องค้านช่างเทิดใช่ไหมครับ นะก็ต้องค้านเราเอ้ยช่างเทิดมีคนแนะนำมาแบบนี้นะช่างเทิดทำแบบนี้มันจะแข็งแรงหรืออะไรเงี้ยนะครับ ผมไม่เคยติเตียนช่างเทิดแต่สิ่งที่ช่างเทิดทำมาน่ะมันตรงกับทาง FC ที่เขาเป็นช่างแล้วก็ทางวิศวกรที่ท่านแนะนำมากับช่างเทิดทำงานเนี่ยมันตรงกันหมดเลยเมื่อมันตรงกันปุ๊บเราก็ไม่ต้องอธิบาย อะไรมากมายเพราะว่าแต่เราอธิบายให้ทางทีมอธิบายให้ FC ได้ฟัง นะครับเพราะว่าช่างเทิดเขาทำงานตรงกับทางวิศวกรแนะนำแล้วก็ทางทีมช่าง FC ที่เขาเป็นงานช่างเขาแนะนำมามันตรงกันทั้งหมดเลย นะครับอันนี้ก็เปรียบเสมือนให้เราเห็นว่างานที่เขาทำเนี่ย มันเป็นประสบการณ์ที่เขาผ่านมาในจุดนี้นะครับ พอมันผ่านมาเขาก็มาพูดคุยเล่าให้เราฟังนะครับเราก็ได้ข้อมูลมาเราก็เอามาพูดมาบิ้วให้ FC ได้ฟังกัน นะครับ ถามว่าผมบิ้วทำงานบิ้วเนี่ยอย่างที่ช่างเทิดบอกอะก็ไม่ได้อะไรมะก็โอเคหนึ่งเราบิ้วแบบ หนึ่งได้ความรู้สองสนุกสนานนะครับ และสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยโอ้โห FC เอ้ย นะครับ นะทุกคนเห็นอยู่แล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้มันเป็นที่โล่งถ้าใครเจอลมแรงๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับขนาดบ้านที่เขาทำก่อนเราอะนะครับ คิดว่าแข็งแรงแล้วเจอลมมันยังไปเลยใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นเรามีประสบการณ์เรารู้ว่า สภาพภูมิอากาศของแต่ละพื้นที่มันเป็นยังไงเราก็ต้อง ทำให้มันแข็งแรงที่สุดใช่ไหมครับ นะ ก็ มาพูดคุยเล่าให้ FC ฟังนะครับ การที่เราจะพูดหรืออธิบายอะไรในคลิปเนี่ย นะครับมันมีข้อมูลจากวิศวกรมาแล้ว มีวิศวกรนะครับที่ท่านแนะนำมาตลอดเลย แนะนำตั้งแต่เริ่มมีการก่อสร้างไม่ใช่แค่สวนมนชัยหรือบ้านพี่ลอมนะครับ มีการแนะนำอะไรมาหลายๆอย่างมากกว่านี้อีก นะถ้าจะพูดให้ FC ได้ฟังทั้งหมดเลยเนี่ยผมบอกได้คำเดียว FC จะอ๋อถึงบางอ้อเลย ถ้าวิศวกรท่านอนุญาตให้ผมได้พูดได้เอ่ยชื่อท่านนะ FC จะหลายบางคนที่อยู่ในใกล้เคียงท่านหรือว่ารู้จักท่านเนี่ยนะครับหรือเคยจ้างวิศวกรท่านนี้ไปทำงานท่านจะอ๋อเลยก็มีนะครับ ท่านยังเป็นวิศวกรยังส่งรายละเอียดยังส่งเนื้อหามาให้ผมตลอดนะครับ ในการก่อสร้างเพื่อเขาต้องการให้มันแข็งแรงแล้วก็ทำให้มันโอเคเลยมันจะได้สวยงามแล้วก็แข็งแรง แค่นั้นเองนะครับ การที่ผมบิวการที่ผมพูดในคลิปแต่ละครั้งไม่เคยด้อยค่าใคร นะครับไม่เคยด้อยค่าแต่อยากให้รู้ว่า สิ่งที่เรารู้มาเนี่ยเราเอามาพูด ให้ FC ได้ฟังว่า มันควรจะทำอย่างนั้นเพราะว่ามี FC ได้หลายท่านนะครับที่เขากำลังทำงานก่อสร้างที่ต้องการจะสร้างบ้านนอกดาวน์หรือจะสร้างนู่นสร้างนี่อะไรอยู่เนี่ยเขาจะได้ฟังนะครับเขาจะได้มีความรู้นะครับเหมือนแม่นกน้อยพิษณุโลกแม่นกน้อยพิษณุโลกนี่ทุกท่านเห็นในคลิปท่านไหมครับ แม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงนะครับแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงเนี่ย ท่านทำคลิปอธิบายงานก่อสร้างมาเนี่ย ผมบอกได้คำเดียวว่านี่คือปรมาจารย์เลย นะครับแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงเป็น ท่านเป็นผู้จัดสรรที่ดินทำเป็นโครงการบ้านจัดสรร และให้ความรู้ทุกๆอย่างในด้าน เกี่ยวกับงานโครงสร้าง นะครับท่านให้ละเอียดขนาดนั้นเลย ผมก็เข้าไปดูนะครับที่เป็นคลิปของบ้านแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงเนี่ย ผมก็เข้าไปดูในเนื้อหานี่ก็ได้ความรู้ของท่านก็นำมาพัฒนานำมาปฏิบัติเช่นกัน นะครับ นะฮะโอเคนะครับ FC ก็ประมาณนี้ก็ตอนนี้ทีมช่างก็กำลังทำงานฝนก็ตกโปรยๆลงมาด้วยนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณท่านมากสวัสดีครับ